ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะที่มณฑลเสฉวนค่ะที่มีรายงานผู้เสียชีวิต 4 คนและสูญหาย 3 คนนะคะ ส่วนเหตุจลาจลทางกองทัพในรัสเซียนั้นก็มีท่าทีออกมาจากจีนนะคะในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับรัสเซียโดยจีนนั้นระบุว่ายืนยันที่จะสนับสนุนเสถียรภาพที่เกิดขึ้นในรัสเซียค่ะติดตามได้กับ CMG ที่มณฑลเสฉวนมีรายงานผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น 4 คน กองทัพเรือจีนและเวียดนามเริ่มการลาดตระเวนร่วมกันในน่านน้ำของอ่าวเป๋ยปู้ ประธานาธิบดีแห่งเบลารุสยืนยันตามเวลาท้องถิ่นว่านายเจฟฟินี ปริโกชินผู้นำของกลุ่มวากเนอร์เดินทางถึงเบลารุสแล้วหลังจากเป็นตัวกลางเจรจายุติเหตุจลาจลในรัสเซียขณะที่รัสเซียอ้างเตรียมสอบสวนเบื้องหลังของเหตุการณ์ พาไปชมเทศกาลภาพถ่ายในจีนที่เมืองซานเหมินเซียมณฑลเหอหนานจะแสดงความสำเร็จของการสร้างสรรค์ภาพถ่ายระดับประเทศ คุณผู้ชมคะฝนที่ตกหนักในหลายเมืองทั่วประเทศจีนนั้นนะคะก็ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะที่มณฑลเสฉวนนั้นก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเบื้องต้น 4 คนค่ะ ฝนที่ตกหนักนะคะทำให้เกิดดินถล่มในเขตซิวหนิงเมืองหวงซานมณฑลอันฮุยทางตะวันออกของจีนในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะและมีรายงานว่าเกิดดินถล่มและโคลนถล่มขนาดเล็กหลายแห่งนะคะทำให้ถนนบางส่วนของกู่หุยที่เมืองซีหยุนนั้นเกิดการจราจรติดขัดค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้นำสิ่งกีดขวางออกจากพื้นที่แล้วนะคะ โดยเหตุการณ์ยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บการจราจรนั้นก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายวันจันทร์จนถึงในช่วงเย็นของกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีสถานที่หลายแห่งที่มณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนั้นมีลมพัดแรงและมีสภาพอากาศแปรปรวนค่ะโดยมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะคะส่วนที่เมืองหยูหลินพบว่ามีโรงเก็บเหล็กบนหลังคาของอาคารที่พักอาศัยนั้นถูกลมพัดปลิวหายไปนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะว่าได้เกิดพายุลูกเห็บตกนานเกือบ10 นาที ลูกเห็บที่เกิดขึ้นนั้นนะคะเกิดขึ้นที่เขตฟูกูของหยูหลินค่ะขณะที่เขตเฉินชางเขตไฮเทคของเมืองเป่าจีนะคะมีลมพัดแรงค่ะทำให้เกิดต้นไม้หักโค่น ขณะที่ยานพาหนะหลายคันนั้นนะคะก็ได้รับความเสียหายด้วย นอกจากนี้ค่ะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะคะก็ทำให้เทศมณฑลซือปิงของเขตปกครองตนเองมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนค่ะทำให้มีแม่น้ำเอ่อล้นนะคะ และพบว่ามีเจ้าหน้าที่3คนติดค้างอยู่ที่จุดชมวิวค่ะ ทำให้ทางนักผจญเพลิงนั้นก็รีบรุดไปที่จุดเกิดเหตุทันทีเพื่อทำการช่วยเหลือและก็ย้ายไปยังที่ปลอดภัยนะคะหลังจากที่ปฏิบัติการช่วยเหลือมานานถึงหลายชั่วโมงด้วยกันค่ะ ส่วนที่มณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะก็มีรายงานว่าเกิดดินถล่มค่ะ
四川省汶川县青少年思政教育
ตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น4คนและสูญหาย3 คนนะคะ
中央新今天上午，
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นกำลังเร่งทำการค้นหาค่ะ
当地立即
โดยฝนที่ตกหนักนะคะก็ทำให้เกิดดินถล่มที่เมืองเมี่ยนฉือและเมืองไว่โจวที่เขตเหวินชวนค่ะ
在设立水雾
ทำให้ทางสำนักงานนั้นได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เร่งทำการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
携带无人机、生命探测仪等救援器材，
โดยมีรายงานนะคะว่าตอนนี้เองนะคะทางการท้องถิ่นก็มีการเตรียมเหตุฉุกเฉินแล้วก็จัดตั้งกองหน่วยช่วยเหลือ
群众。3人
ซึ่งตอนนี้มีรายงานว่ามีชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 900 คนนั้น
一线武警四川
อพยพออกจากพื้นที่ไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วค่ะ กองทัพเรือของจีนและกองทัพเรือของเวียดนามนะคะได้ร่วมกันลาดตระเวนร่วมกันเป็นเวลานานกว่า 2 วันที่น่านน้ำของบริเวณเขตอ่าวเป่ยปู้ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ นับเป็นการร่วมลาดตระเวนร่วมกันครั้งที่ 34 ของทางกองทัพเรือเวียดนามและกองทัพเรือจีนในบริเวณเขตอ่าวเป่ยปู้ค่ะ นับตั้งแต่ที่ทางทั้งสองประเทศนั้นลงนามในข้อตกลงทวิภาคีตั้งแต่ปี 2548 เพื่อปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกันในน่านน้ำ ในระหว่างปฏิบัติภารกิจเรือนาวิกโยธิน2ลำจากแต่ละฝ่ายนั้นนะคะก็จะร่วมดำเนินการลาดตระเวนร่วมกันและก็ฝึกซ้อมในการค้นหารวมถึงการกู้ภัยค่ะ รวมไปถึงการสื่อสารที่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศด้วยนะคะ โดยทางเรือจีน2ลำค่ะได้เกี่ยวข้องกับภารกิจของกวงหยวนและหางจงซึ่งเป็นเรือฟริเกตขนาดเบาที่พัฒนาและก็ผลิตขึ้นเองในประเทศ โดยทั้งคู่นะคะก็มีความสามารถในการปฏิบัติการทางทหารที่หลากหลายค่ะการร่วมลาดตระเวนในครั้งนี้ค่ะก็เกิดขึ้นในช่วงที่สัปดาห์นี้เองทางนายกรัฐมนตรีของเวียดนามนายฟาร์มจินมินได้เดินทางเยือนจีนเพื่อกระชับความสัมพันธ์นะคะ ไปดูความคืบหน้าของสถานการณ์ในรัสเซียนะคะที่ทางประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกแห่งเบลารุสนั้นก็ยืนยันตามเวลาท้องถิ่นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่นายปริโกชินผู้นำของกลุ่มวากเนอร์นั้นเดินทางถึงเบลารุสแล้วค่ะหลังจากที่มีเหตุความวุ่นวายทางกองทัพในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ มีรายงานตั้งแต่ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะรัสเซียอ้างว่ากลุ่มทหารเอกชนกลุ่มที่เรียกว่าวากเนอร์นั้นได้มีการส่งมอบอาวุธและอุปกรณ์ของตนให้กับทางกองทัพรัสเซียด้วยนะคะ ขณะที่ทางประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกผู้นำของเบลารุสค่ะก็ได้กล่าวว่าเบลารุสนั้นนะคะก็จะพยายามที่จะรับรองความปลอดภัยของทางกลุ่มวากเนอร์หากพวกเขาต้องการหลังจากที่ได้พยายามเป็นตัวกลางในการเจรจาของทางผู้แทนกลุ่มวากเนอร์ก็คือนายเยฟเจนี ปริโกซินนะคะ ซึ่งทางหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์นั้นก็ได้กล่าวว่าการกระทำของพวกเขาด้วยสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็นความพยายามที่จะสลายกลุ่มทหารส่วนตัว และยืนยันนะคะว่าทางกลุ่มวากเนอร์นั้นไม่เคยที่จะตั้งใจจะโค่นล้มรัฐบาลของรัสเซียด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาค่ะโดยระบุว่าในการเตรียมกำลังการดำเนินการสำหรับการถ่ายโอนยุทโธปกรณ์จากทางทหารเอกชนกลุ่มวากเนอร์ไปยังกองทัพรัสเซียนะคะ และขณะเดียวกันทาง Russian Federal Security Service หรือว่า FSB นั้นก็ได้ยกเลิกคดีอาญาต่อกลุ่มทหารกลุ่มวากเนอร์สำหรับที่มีเหตุการณ์จลาจลทางทหารก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ โดยคำกล่าวปราศรัยทางโทรทัศน์นั้นเกิดขึ้นในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนั้นได้กล่าวว่า กลุ่มนักสู้ของกลุ่มวากเนอร์นั้นอาจจะเข้าร่วมกองทัพรัสเซียหรือว่ามุ่งหน้าไปยังเบลารุสด้วยค่ะ ขณะที่ทางผู้อำนวยการของ National Guard ของรัสเซียนั้นก็ได้กล่าวในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะคะว่า เป็นไปได้ว่าหน่วยพิเศษต่างประเทศนั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการของกลุ่มวากเนอร์นอกจากนี้เขายังกล่าวอ้างว่ากองกำลังพิทักษ์ชาติรัสเซียจะได้รับมอบอาวุธจากทางกลุ่มวากเนอร์ หลังจากที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะของรัสเซียนั้นได้กล่าวว่ารัสเซียกำลังตรวจสอบว่าหน่วยงานข่าวกรองของตะวันตกนั้นมีบทบาทของเหตุการณ์ในกลุ่มวากเนอร์ด้วยหรือไม่ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทาง CMG ค่ะหรือว่าสื่อหลักของจีนนั้นก็รายงานนะคะว่าท่าทีของจีนสนับสนุนรัสเซียในการรักษาเสถียรภาพภายในประเทศและบรรลุการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองตามระบุในแถลงการของกระทรวงต่างประเทศของจีนค่ะซึ่งมีการเผยแพร่บนเว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศของจีนในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วย แถลงการดังกล่าวนะคะยังเกี่ยวข้องกับกรณีกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยตามถ้อยแถลงก็ระบุนะคะว่า นี่คือกิจการภายในของรัสเซีย ในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดฉันมิตรของรัสเซีย และเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียอย่างรอบด้าน โดยจีนสนับสนุนรัสเซียในการรักษาเสถียรภาพของประเทศตลอดจนบรรลุการพัฒนารวมถึงความเจริญรุ่งเรืองของรัสเซียด้วยค่ะ โดยมีรายงานนะคะว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนได้หารือกับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียที่กรุงปักกิ่งด้วยค่ะปิดท้ายข่าวนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเทศกาลภาพถ่ายของจีนครั้งที่ 14 ที่เมืองซานเหมือนเซียมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีนค่ะที่ได้จัดแสดงความสำเร็จของการสร้างสรรค์ภาพถ่ายของประเทศจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ สำหรับเทศกาลภาพถ่ายในปีนี้นะคะ เน้นไปที่การใช้เครื่องฉายภาพ จอภาพ กล่องไฟ อุปกรณ์เฮโลแกรมค่ะ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมและก็บรรยากาศ รวมไปถึงการเพิ่มประสบการณ์ให้กับผู้มาร่วมงานนั้นได้มีการดื่มด่ำกับชีวิตและก็ศิลปะด้วยนะคะ ซึ่งทางผู้จัดงานนั้นก็มีการจัดตั้งพื้นที่ของภาพถ่ายโปรดของฉันแบบ Interactive ที่สามารถให้ผู้ชมนั้นมีส่วนร่วมได้มากขึ้นด้วยนะคะ คุณจูหยางสมาชิกของสมาคมช่างภาพแห่งประเทศจีนค่ะก็ได้กล่าวว่า
喜欢哪一张照片，我们就可以扫二维码，然后来投票。最后这个数据其实对我们研究
ทางผู้ร่วมงานนั้นสามารถสแกน QR Code แล้วก็ช่วยกันโหวตภาพถ่ายที่ชื่นชอบนะคะ
国展也是非常有意义的。
โดยข้อมูลเหล่านี้ค่ะก็มีความหมายมากสำหรับการพัฒนาศึกษานิทรรศการภาพถ่ายแห่งชาติจีนด้วยค่ะ โดยทางนิทรรศการนี้นะคะก็ได้สะท้อนเห็นความหลากหลายของการถ่ายภาพ และสะท้อนถึงการเล่าเรื่องตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่ถ่ายทอดผ่านทางภาพถ่ายเหล่านี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวทีเดียวนะคะสำหรับภาพถ่ายที่มาจัดแสดงในงานในครั้งนี้นะคะ และทั้งหมดนี้คือ CMG Thai Weekly ค่ะ ข่าวสารส่งตรงจากจีนนะคะ คุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook China Face นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ